สวัสดีครับ วันนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆมายังวัดวรเชษฐ์นอกนะครับ วัดวรเชษฐ์ตั้งอยู่ในตำบลบ้านเกาะนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ จากตำนานพงศาวดารที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งวัดวรเชษฐ์สร้างโดยสมเด็จพระเอกาทศรถผู้เป็นพระเชษฐานะครับ ตามปุ้ยมารับชมเลยครับ
อ้าวมีพระเอกนำเที่ยวด้วย
ตามตำนานเล่าว่าพระปรางองค์ใหญ่องค์นี้เป็นสถานที่เก็บอัฐิสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ส่วนบางตำราก็จะเชื่อว่าวัดวรเชษฐารามซึ่งอยู่ในเกาะเมืองเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงสมเด็จพระนเรศวรนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม สถานที่ทุกสถานที่ที่เราไปล้วนมีอดีตมีประวัติศาสตร์ ที่ควรจารึกและจดจำไว้นะครับ
ตรงนี้มีทางลงด้วย
เดี๋ยวปุ้ยถ่ายรอบๆภายในบริเวณวัดมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สถานที่แห่งนี้ในอดีตคงจะเป็นสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยนะครับ
เช้าๆอากาศดีเนาะคนไม่ค่อยมี
เดี๋ยวปุ้ยพาเพื่อนๆเดินเข้าไปข้างในนะครับ เจดีย์ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเรานี้เป็นสถานที่เก็บอัฐิของพระสุพรรณกัลยานะครับ
กระรอก เออนางไม่กลัวคนเลยนะกระรอก เดินออกมาข้างหลัง จริงๆหน้าวัดอยู่ทางนี้นะ ใช่ปะไม่ใช่อยู่ฝั่งนู้นเพราะว่าต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นี่คือหลังวัด ได้คลิปหนึ่งก็ยังดี
สำหรับข้อมูลผิดถูกประการใดปุ้ยขออภัยนะครับ เพราะเรื่องราวพงศาวดารบางอย่างก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ครับ
เป็นโบสถ์ เขาบอกว่าหินทุกก้อน ที่อยู่ในที่เนี่ย เป็นสมบัติของแผ่นดิน ห้ามหยิบห้ามจับห้ามทำลาย แสงกำลังสวยด้วยเช้าๆ
ปุ้ยออนทัวร์ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม
ไม้อย่างดีนะครับ
เป็นกำลังใจให้ปุ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ้ยด้วยนะครับ ในการที่เราไปเที่ยวโบราณสถานนะครับ เราควรให้เกียรติทุกๆสถานที่นะครับ ปุ้ยเชื่อเสมอว่า ทุกๆสถานที่ย่อมมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาไว้ครับ
เดี๋ยว
หากเพื่อนๆท่านใดมีเวลาหรือมีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวชมนะครับ โบราณสถานวัดวรเชษฐ์
ตรงนี้มีต้นมะขามคู่ด้วย
จุดนี้จะเป็นสถานที่เก็บอัฐิของพระสุพรรณกัลยานะครับ
สมเด็จพระพี่นาง พระสุพรรณกัลยา พระมเหสีมณีจันทร์
ปุ้ยขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม